อันนี้ลูกชิ้นเนื้อกวางนะคะกินกับ
รอบแรกอาหารรอบแรกแม่ปู
กินกับมีอย่างบ้านเฮาเอิ้นหยังวะซีรับบ่
ฮะ
ซีรับบ้านเฮาเอิ้นหยัง
ซี่รับหรือว่า
ซีรับ ซีนับ
ซีนับเอ่อมัสตาร์ด
บ้านเฮาเอิ้นหยัง มัสตาร์ดกินกับมัสตาร์ดนะคะ ลูกชิ้นเนื้อกวาง
มามาค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
መብሪት
เรื่องแม่ปูโลภมากหลายที่การไปตักหลายรอบ
ሶፍቲ ተማሊ መብርህት ሶፍቲ ሶፍቲ ተማሊ
อืม
มันผักขมเลยอยู่ข้างในนี่ กินมือเด้อ คุณอุดมไปด้วย อาหารแขกค่ะภาคกินอาหารต่างชาตินะคะมือ
บ่ค่อยสนใจค่ะอาหารแขกเมียน้อยสิลองเป็นบางอย่างนะคะบ่กล้าลองหมด
จืด
บ่ใครบ่ค่อยถนัด
เปิดมือเด้อค่ะ
กินมือแล้วแขกเขากินมือไปเห็นว่าเขากินยังไงค่ะ จำได้ไม่น้อยก็ลุยมือแล้วทอดไก่
ቀዲሕና ስኒ ቁርብ ይትቅድሕ
รอไปย่างๆรอเขา
እንታይ ይኮነ ከነምፃ ዶ ኮንለኮ
ከነምፃእ ተለይ ኮይና
แกงเขียวหวานไปก่อน
ክነምፃ ኢና ኣነ ወላ ይቆዳሕ።
ቁሩብ ተቐዲሕ ስቕ ኢሉ ሩዝ ክጥዕም
รีบเฮ็ดขนมปังมาก ขนมปังใส่ชีส
อืมบราวนี่อยู่หั่นน่ะ โอ้แค้นกินมือได้ก็แค้นมือนำอะไรเขาบ่ได้เร่งเวลาเดี๋ยวนี้เฮ้ยติดฟาดติด
นิดหน่อยกินเปล่านะ เด้งบ่เด้งไม่น้อยก็กินเปล่า เพราะไม่น้อยกินซ่าไม่น้อยจะอิ่มไปเลย
ናይ ዮርዳኖስ ይኸፈል እዮም ወይለ ኣለዎ ዋን መስለኒ እንታይ ደኣ ኣብኡ ኣለዎ
ไก่ทอดเกลือเห็นไหมเนี่ยน่ากินไหม ไก่ทอดเกลือปาปริก้า
መን ከፊልዎ እሱ
น่าจะเอา
ንዕኡ
พริกน้ำปลาเล็กน้อยเนาะ
ของที่อันของใหญ่
ใช่เออพริกน้ำปลา
ኣወ ኣምፅአ ኮ ነቲ ኮካ ፍርቂ ኣምፅአ።
ምሽ ነፊዕዎ
การแต่งตัวสวยไม่เป็นอุปสรรคในการ แทะไก่
እንታይ ደኣ ኣብኡ ከሎ ኣምፅአዮ።
คันดูชอบมึกกินอะไรเหรอ
ስተይ ዓድም
ไม่เป็นอุปสรรคในการแทะไก่เลยจ้ะ
ዘይብሉ ዓፍራ ጥራሕ እዩ።
อืม กินน้อยกินเด้กินดู อ๋อจิอ๋อเพื่อน้อยอกโซ
ไก่เราให้อย่างน้อไปเอาเอง ไม่ทำงานงาน
ንዕኺ ዋ።
ከምኡ ኮፍ ኣልኩ።
ครับเจ็ดเปอร์เซ็นต์
Alfred, det här är din läxa.
Okej.
ንመን ሽም ባትማልእ ለገሰት
Jag har den här, Irene.
ለገሰት በልያ
Nägäset också.
ለገሰት också ለገሰት።
Nägäset.
Annicet, ja.
ኦኬ ኣብፅሕላ።
Okej.
ምክንያቱ ናይ ፍየሩ የሩ ወሲዳቶ።
Ja.
Nu är du kladdig, det ser jag. Jag pratade med Lena och hon sa nej, om hon inte går nu så kanske det aldrig blir. Du ska gå utbildningen.
Okej.
Mm. Och då ring, ring till praktiken och säg att du har kommit in på utbildning.
ข้ามเด้อ
De förstår, sa Lena.
ከምዝላ
Ja.
ዝተርእየ
Okej.
มันมีเพลงแบบที่นี่ยาย
Ja, de tycker att det är okej.
ว่า จะค่อยว่ากัน
De vet att utbildning nummer ett, praktik nummer två.
เขาแขก จับ ขึ้นมาคือแตกออกซัวแต่ละมัน
Ja. Så att när du, ja, när du ringer och säger jag har, ska gå
Man kanske
ጎደና እዩ
utbildning, då säger de okej, vi stryker.
ድማ የለን።
Ja. Här har du telefonnummer till som du ska ringa om
ถ้วยไหมคะถ้วย ไหมคำใหญ่ๆ
ออกแบบหุงกับ
utbildningen.
Utbildning.
หุงใส่กับขมิ้น
Ja.
Okej.
กับเครื่องเทศ
อืม นักขมิ้นเปิ้นขมิ้น
ናይ ስጋ ኮነካ ናይ ለገሰት ምስ ተረፈ
Mm.
อืมอืม
ስኢነ ፀኒሐ እምበር
ใครว่าท่านจะตาย
ኮነለይ ገለ ኣይፈልጦን እየ።
Sitting in the dirt.
ፍየር ምስ ወሰደቶ
อืมใส่ผักซื่อๆมันเคบับใส่ผัก นะ
ናይ ስጋ ኮይኑኒ
สอดใส่
Okej.
เฮ็ดคือขนมอิหยังบ้านเฮา
บ่
እንታይ ኣይኮነን።
นี่
ฉันบ่ค่อยถนัดอาหารแขก
Mm.
คืออันรสชาติมันคล้ายๆกับอันขนมกุ้ยช่ายอะค่ะ
ገሊኡ እንዶ ሰድሓኒ ኣነ
Mm.
แต่ว่าแป้งมันต่างกันซื่อใส่ข้างในมันคือกัน
Kan.
อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่ว่าแม่น้อยขอเอาชีสออกก่อน
อันนี้เขาห่อแป้ง หึ Ska ta. Det här. Dricka เหร
ናይ ገዛና
อย่าเอาหยัง
ኣብ ገዛ
เอานั่นแหละเอานั่นแหละยื้อมาเนี่ยเออ
Hä? Dricka เหรอ Ja.
Mm.
Det.
ของห้องแย่เขายันบ่ได้กิน
Ta. กอง
ቅድም ዝነበረ
እዚአን ሓንቲ
โอ้
อืม
ኣነ በቃ እንድዒ ካብ ፋይዘር እሱ እዩ ዝፈቅደለይ መጀመርያ።
ምሽ
እዚ ኣራንሺ ናብቲ
โอ้ยหมองนั่งนะไปที่นี่ท้านั่งนะ
ዝኾነ ኣይዓፅወልካ ቅድመ መግቢ
ቅድሚ መግቢ
เขาจะให้เขาพัดมา
ኣራንሺ በተለይ ካልእ ዘይኮነ
เขาเขาพัดใส่ขมิ้น
บ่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 ได้แม่นข้าวผัด
เขาเขา มันมันเขาคุกบ่
ኣራንሺ
ข้าวอบ
ታሽሙ ኣለዎ
เขาอบ
ዝሕቅቕ ኣለዎ ማይ
อัน เขาเขาจะเอาเม็ดยาวๆอะค่ะน้อยๆยาวๆเลยดิ
ข้าวแกง
ወላ ንሕፃን ሕጂ ከም ዝቐትዎ እንተኮይኖም ኣራንሺ ፀሚቑ ተስቲኽዮ
หืม
ኦኬ
ይሓፅቦ።
ይሓልፈሎም።
ቫይታሚን ከዓ ዝኾነ ፀሚቑ
กับ
ደም ዋሕዲ ኣየጥቅዓካ ኣራንሺ።
Smaka kyckling med Coca-Cola.
ኣይጥቃዕከን
ฮะ
ሰዓት ሸውዓተ ሰዓት ሰለስተ ናይ ለይቲ ሰሪሐ ሓዲርካሲ
ไก่ต้มโค้ก
ካልኣይቲ ወሲክ ካልኣይ ወሲክ
ፈሊጠ እንደ ናይ ገዛና ስለ ዝኾነ እወ
ደርሆ
กูด
ለይቲ ወስድና
โซฟาแขวไว้บ่ดิ
ምቅር ምሓ ክንደይ ክንደይ ደኣ ምቅር
แล้วก็ไปพ่นเขามา
ደርሆ ካልኣይ ይኣትዉ ኣለዉ።
ኣይ ሰዓት ሰለስተ ናይ ለይቲ ወዳዲአ ደቂ ሰነ ከይሓፃፅበስ ክልተ ደቂቃ ኢና ደንጊ ኣይደንግየንን።
เอเชียยังเข้ามันบ่รอดดอกคันบ่กินข้าว
ናይ ክሪስማስ ከዓ ሓምሳ ቅርሺ ኢልናስ ቀደም ካብ ደንግያ እዛ ናይ ቆፅለላ ጎማ እንድያ ሓፂበ ንዓዓ ገፊፈ ባኞ ምፀፈፈለይ ሰላሚመ ደቂሰ።
ኣነስ ፀሊመ ይዓሊ በእቲ ማለት
บ่อิ่มกันจะไปเอารอบสองแต่บ่กล้ากินอาหารฝรั่งบ่กล้ากินอาหารแขกเราจะไปอาหารฝรั่งเดี๋ยวพอกันรอบสองนะคะ
ሕጂ ቆፅሊኣ ጎማ ስለ ዝኾነት
โอ้แค้นค่ะ
ንእሽተይ ድያ?
แล้วก็จบกันจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
ዓብዪ ቀልጢፉ ኣብ ባኞ ዝጠፍእ ባኞ ምልእ ኣቢለ ብንሰሉ
እሞ ኣብ ባኞ ጌርክዮ እቲ ብገጅፍ ኮይኑ
ነፅል ነፅል ጎማ እንዲ ድሓር ተእትዎ ናብቲ ዓዲ
እሱስ ወዳእቲ
ጎማ እዩ በቃ ሸሞንተ ዓመት ቀሪቡ ኣይበላሸን ሓምሳ ቅርሺ ተገዚኡ።
ኣይባልሽን
อืมกินของหวานสลับของเหย้าของข้าวเหรอแบบนี้
ኣይባላሽን
ሽዑ ሰላሊመስ ሰዓት ክንደይ ኮይኑ?
ปู
ሰዓት ሰለስተ ኮይኑ ድቅስ እናበልኩ ሰለስተ ሰዓት ደቂሰ ተሲአ ሽዱሽተ ሰዓት ኣቢለ ጨጉረይ ተፋቲሐ ገለ መለ ድቃሰይ ገለ
ไก่ต้มโคกแซ่บๆ
ต้องหยิบให้ปูสองบ่ได้โคก
ኮይኑ ሻሂ ሰትየ ከይደ ማለት እዩ። ለይቲ ፍርቂ ሰዓት እያ ዘላቶም
เหลือในหม้ออยู่ฝ่าไปยำแม่
ኬድ ተበልኩ ቀስ ክብል መገዲ ካብ ትወድእ ክብል
እወ
ኣይወድእን ንቐልጡፍ ስለ ኣቋርፅ ከይዱ ናይ ሸሞንተ ሚእቲ
ไอ้แต่เมียชิคกิ้งคนแม่
እወ
ፍርቂ ሰዓት
กินอาหารแขก ต้องกินมือ
ኣነ ከዓ
ค่ะ
ትሽዓተ ሓሙሽተ ጎደሎ
ፅብየኪ ነይረ።
เขาพากินมือ
ኮይኑ
แม่
ናብቲ ምስ መፃኹ ሰዓትን ፈረቓን
እወ
อืม
ፅብየኪ ነይረ።
มันฮอตพวกหรือกะ
ክልተ ሰዓት ኣብ ውዒልኪ?
เอ็นสัมปูก็เอาเอ็นของซัมมาฟีเจ ล่ะ
ምስዚ ዘለኻ ድቃስ ልበይ ከምዚ እናሃርም መፅእ
แล้วบอกกดอะไรอาลี
ሕማቕ ውዒለ
ትማሊ
กูด
እታ ስጋብ ያሬድ ገዲፉኒ ዝኸይድ ወይ ዝግበር ንስኢነ ኢለ ሰሓቕ ድሓር ተመሊሶም ካብ ኣዴና
እዋይ
อืม
ወይለይ እንታይ ደኣ ከይክብእተው
ተመሊሶም።
ሓንቲ
ไอ้ตาเมียไอ้ตาเมียคำเมีย
ካልኣይቲ ካብ ገዛና ካልኣይቲ ኣውቶቡስ
รอกอกสองนะคะแม่ปูจัดการเหมือนกัน
ካብ ገዛና ካልኣይቲ መፂኣትኒ ካብ ሰንትሩም ግን ሰዓትን ፈረቓን ኣድልየኪ።